การไม่มีตัวตนมันไม่มีตัวตนอยู่แล้วแต่ทีนี้ตัวตนมันเกิดขึ้นมาจากมิจฉาทิฏฐิ ที่มันถูกสร้างขึ้น จากสิ่งที่มันไม่มีตัวตน มิจฉาทิฏฐิไปยึดจับเอาสิ่งที่ปรากฏขึ้นมาเนี่ย บนความเห็นว่ามีตัวตน ความมีตัวตนจึงเกิดขึ้นบนทิฏฐิอันนี้แต่สิ่งที่ ปรากฏขึ้นมาไม่ใช่ตัวตน ไม่มีตัวตน รูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณไม่ใช่ตัวตนแต่ทิฏฐิไปยึดจับสิ่งเนี้ยเลยสร้างตัวตนขึ้นมาตัวตนเลยอยู่ฝั่งของผู้มีความเห็นผิด ฉะนั้นพระองค์จึงสอนให้ทำลายความเห็นผิดไม่ได้เป็นทำลายขันธ์ห้าอะไรเลยขันธ์ห้ายังมีอยู่ตามปกติ ทำลายความเห็นผิดตัวตนถึงจะถูกทำลายถ้าความเห็นผิดยังไม่ได้ถูกทำลายตัวตนก็ยังไม่ถูกทำลาย ต้องเข้าใจอย่างนั้น แล้วตัวตนเนี่ยจะถูกทำลายในระดับไหนระดับอวิชชา คือสังโยชน์ข้อที่10ถึงจะถูกทำลายหมดสิ้นนอกนั้นมีตัวตนหมดแต่ขันธ์ห้าไม่มีตัวตนนะแต่มันมีตัวตนเพราะทิฏฐิไปยึดจับขันธ์ห้า ให้เกิดขึ้นต้องแยกตัวนี้ให้ได้